เอาละครับ สวัสดีครับ อยู่ผม เอ็ม บี ยู เค นะครับนะหลังจากหายหน้าหายตาไปนานมากเลยนะครับนะ เพราะว่าช่วงนี้ผมทำงานค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาอัดคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูสักเท่าไหร่นะครับ ถึงผมจะเล่นเกมอื่นอยู่ก็ตามนะฮะ ก็อู้นั่นแหละ <coughs> ก็วันนี้นะครับจะมาเล่นไม่ได้เล่นสิ เรียกว่ามาแนะนำดีกว่านะครับเอ่อสำหรับมือใหม่นะครับ ที่คิดจะเล่นแต่ยังไม่ได้เล่นนะครับเอ่อ Prior Extinction เนาะก็คลิปนี้จะเป็นคลิปที่บอกเกี่ยวกับ สิ่งที่ควรจะรู้ในเกมนะครับสำหรับคนที่เล่นเป็นอยู่แล้วก็ไม่ต้องดูคลิปนี้ปิดคลิปนี้ไปก็ได้นะครับนะ ก็เดี๋ยวผมวันนี้จะมาอธิบายในตัวรองของผมนะครับ เพราะว่าตัวรองของผมนี่ยังไม่ได้ทำ quest อะไรเลยนะครับเกมนี้เป็นเกมแนว Survival นะครับ แล้วก็ จะมีหลายโหมดด้วยกันนะครับ อธิบายคร่าวๆนะครับ นี่คือประเภทของเซิร์ฟเวอร์นะฮะ mobile อ่ะเข้าใจง่ายๆอยู่แล้วนะครับ ก็คือจะเป็นเหมาะกับการใช้มือถือในการเข้าเล่นนะครับ ในนั้นก็จะมี map อีกแบบนึงอาจจะฟาร์มง่ายกว่า แล้วก็มีอาหารเฉพาะในแบบของ mobile ให้เล่นนะครับ ต่อไป Lite นะครับ เป็นโหมดที่เอ่อเรียกว่าดั้งเดิมแล้วกันนะครับ ก็คือจะเป็น map คลาสสิกนะฮะอาหารที่สามารถหากินได้อย่างง่ายหน่อย แล้วก็เอ่อ เขาเรียกไงอ่ะจะเป็นโหมดที่เอาชีวิตรอดได้ง่ายนะครับ คุณผู้ชมก็เอ่อลองเข้าไปเล่นเองดูนะครับ ผมคงไม่ได้เข้าไปดูนะครับ Realism อ่าอันนี้จะมีความพิเศษและแตกต่าง ไปค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ก็คือเป็นโหมดที่ถ้าคุณผู้ชมไม่มี game pass นู่นนี่นั่น คุณผู้ชมอาจจะเล่นไดโนเสาร์ตัวนั้นๆไม่ได้นะครับ แล้วก็เป็นเซิร์ฟที่มีกฎด้วยนะครับ อาจจะต้องเข้าไปอ่านใน Discord เนาะเพราะว่า เอ่อส่วนใหญ่ Realism ก็จะมีกฎที่ตายตัว แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่ไม่อ่านกฎแล้วเข้าไปเล่นก็น่าจะเล่นได้อยู่เลยครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ที่ผมเข้าไปก็เจอเกรียนอยู่ดีนะครับนะ ต่อไปเป็นเซิร์ฟ main นะครับ เป็นเซิร์ฟที่ เอ่อเรียกได้ว่า เป็นเซิร์ฟที่เป็นเซิร์ฟหลักนั่นแหละ อืม เป็นเป็น map หลักตอนนี้นะครับ เพราะว่า จะมีทั้งภูมิประเทศและอาหารแล้วก็อะไรหลาย ๆ อย่างที่มีความหลากหลายแล้วก็ map ก็ใหญ่ใช้ได้ด้วยนะครับ ส่วน sandbox เนี่ย อันนี้เป็นโหมดคล้ายๆโหมดทดลองเล่นไหมอืมเข้าไปคุณผู้ชมจะเล่นเป็นไดโนเสาร์ตัวไหนก็ได้เนาะ แล้วก็ในนั้นก็นอกจากคุยกันก็ฟัดกันนั่นแหละครับ ไม่มีอะไรมากวันนี้นะครับ เราก็จะมาเข้ากันในเซิร์ฟ main เนาะเพื่อเป็นการดูว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ เพราะว่ามันเป็นเซิร์ฟหลักด้วยแล้วผมจะอธิบายเพิ่มเติมในนั้นอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค คุณผู้ชมสามารถที่จะกดอันใดอันหนึ่งนะครับ แล้วกดจอยไปได้เลยมันจะพาไปเซิร์ฟนั้นๆนะครับ ไม่งั้นคุณผู้ชมก็เข้าจากเซิร์ฟ list ตรงนี้นะครับ ซึ่งเซิร์ฟ list ตรงนี้เนี่ยสามารถเลื่อนเมาส์ได้นะครับ ในการดูเซิร์ฟซึ่งตอนนี้มันอ๋อมีแค่นี้แหละโอเค เอ่อ Realism ไม่ค่อยโผล่ขึ้นมาหรอกนะครับนะคุณผู้ชมต้องกดไปที่ Realism แล้วกดจอยเข้าไปเองนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นชื่อเพื่อนนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนคุณผู้ชมอยู่เซิร์ฟไหนคุณผู้ชมก็ใส่ชื่อเพื่อนลงไปแล้วกดจอยไปได้ ส่วนชื่อตรงนี้นะครับไอ้เจโคสองแปดหนึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นชื่อผู้พัฒนานะเอาละครับตอนนี้เราก็อยู่กันในหน้าเมนูแล้วนะครับ ทีนี้คุณผู้ชมสามารถเลือกไดโนเสาร์ที่เขาแจกมาตอนเริ่มเกมได้นะครับจากการไปที่ Dinosaur Selection นะครับ ก็คือการเลือกไดโนเสาร์นั่นเอง ก็จะมีไดโนเสาร์ประมาณเอ่อห้าหกประเภทนะครับ ให้คุณผู้ชมเลือกนะครับ ก็จะมีทั้งกินพืชกินเนื้อนะครับผม ก็ แต่ละตัวเนี่ยก็จะมีค่า status นะครับและอาหารที่ชื่นชอบแตกต่างกัน อย่างเช่นเจ้าคาโปซูคัสตัวนี้นะครับอ่านี่คือ stat เริ่มต้นนะครับ ก็จะมีได้ ember ต่อนาทีมั้งผมไม่แน่ใจนะผมได้ต่อเท่าไหร่นะครับแปดนะครับเดินเร็วห้าถ้าวิ่งก็ยี่สิบเจ็ดนะครับ stamina หนึ่งร้อยยี่สิบ attack speed หนึ่งจุดห้า ก็คือ cooldown นั่นแหละ ก็คือกัดไปคำหนึ่งแล้วต้องรออีก หนึ่งจุดห้า วิในการกัดอีกทีหนึ่งนะครับ เลือดสองร้อย damage สามสิบแปดนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยคุณผู้ชมสามารถอัพได้นะครับไดโนเสาร์ส่วนใหญ่นะครับจะตันอยู่ที่ประมาณหกสิบ บางตัวอาจจะห้าสิบนะครับนะ ต่อมาเป็นเวลาในการโต ที่จะดูได้ว่าเอ่อใช้เวลาเท่าไหร่ในการโตเต็มที่สำหรับเจ้าตัวนี้ก็คือหกนาทีในการโตเป็นจากเอ่อจากจากเพิ่งเกิดครับ infant นะครับผมรู้อ่านถูกหรือเปล่าไปถึงเอ่อ adult นะครับก็ใช้เวลาหกนาทีส่วนไปถึง elder เนี่ยก็ใช้เวลามากกว่านั้นอีกนิดนึงส่วนอาหารที่ชอบนะครับอันนี้คุณผู้ชมต้องจำไว้เลยว่าไดโนเสาร์แต่ละตัวในเกมนี้เนี่ยกินอาหารแตกต่างกันนะครับอย่างเช่นเจ้าคาโปนะครับเจ้าจระเข้ตัวนี้ก็ชอบฮารุซอร์นั่นคือไดโนเสาร์ปากเป็ดนั่นเองนะครับ ก็คือพวกเอ่อพาราซอชานอะไรพวกนี้นะครับซึ่งในเกมไดโนเสาร์ปากเป็ดก็มีอยู่ไม่กี่จำพวกแล้วก็เช่นเดียวกันครับถ้าเกิดเรามาดูที่คอสโมเซทอปนะฮะของกินพืชเนาะก็จะมีสถานะทุยลิ้นเป็นอะไรไม่รู้สถานะของมันนะครับว่ามี stat ประมาณประมาณไหนโตหกนาทีนะครับแล้วอาหารที่ชอบกินก็คือ arid food ผมไม่รู้ว่าผมอ่านถูกไหมครับก็คือ จะเป็นอาหารที่อยู่ตามโซนของมันแหละในตอนนี้ผมจะเอาตัวกินพืชมาเล่นให้คุณผู้ชมดูแล้วกันนะครับเพื่ออธิบายให้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ส่วนข้างล่างตรงนี้นะครับก็คือการเลือก skin เนาะ นะเป็นการเลือก skin เฉยๆนะครับ โอเคหลังจากที่คุณผู้ชมกดเลือกมาแล้วนะครับผมให้คุณผู้ชมกดทำการ spawn นะทำการสุ่มเกิดสักที่หนึ่งใน map นะฮะในการตกลงมาจากฟ้าไม่ต้องตกใจครับไม่ตาย ครับไม่ตายฮะ เกมนี้เสาเดินถอยหลังได้นะฮะ S นะแล้วก็ shift เป็นวิ่ง Z เป็นเดินช้าเดินเร็วนะครับไม่ตัว X เป็นเดินช้าเดินเร็วนะครับซึ่งการเดินเร็วเนี่ยจะทำให้คุณผู้ชมเนี่ย stamina ไม่ขึ้นนะครับเช็คได้จาก stamina ด้านล่างตรงนี้ที่เมาส์ผมอยู่นะครับ เพราะงั้นแนะนำให้เดินช้าไปก็ได้นะครับถ้าเกิดไม่ได้รีบร้อนไปไหน ต่อมา เป็นการดมกลิ่นนะครับคุณผู้ชมต้องทำการกดตัว T เนาะในการดมกลิ่นทีนี้ นี่จะเป็นข้อมูลสำคัญที่คุณผู้ชมรู้ไว้ก็ดีนะครับถ้าอาหารมันขึ้นสีเหลืองนะครับแบบเมื่อกี้ที่ผมดมกลิ่นให้คุณผู้ชมดูนั่นก็คืออาหารที่ถูกปากนั่นเองนะฮะในน้ำไม่มีสไปโนด้วยวะ อ่าอย่างนี้คืออาหารที่เอ่อ กินแล้วจะได้ส่งผลดีกับตัวไดโนเสาร์นะครับก็คือมันจะอิ่ม เร็วนะฮะ แล้วก็ได้ค่า nutrition ด้วยค่า nutrition นะครับจะมีผลทั้งกับ ember ที่ได้นะครับแล้วก็เร่งในการโตนะครับส่วนตัวนี้นะครับก็คือเจ้าฮิฟิโลโฟดอนนะครับมันโตเร็วอยู่แล้ว เพราะงั้นเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นมันโตแบบจวดๆเลยครับตอนนี้มันขึ้นเห็นไหม ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ละโตไวนะฮะ กดตัว E เป็นการกินนะครับแล้วก็ กดตัว E เป็นการดื่มน้ำเช่นกันนะฮะ กดตัว N เป็นการเปิด Night Vision นะครับเอาละตอนนี้ก็มาอยู่กับหน้าอาหารอีกชนิดหนึ่งในเกมนะครับ เวลากดดมกลิ่นแล้วจะเป็นสีเขียวถ้าเกิดขึ้นสีเขียวเนี่ยมันแปลว่าคุณผู้ชมกินได้นะครับแต่ว่ากินแล้วมันจะไม่ได้ nutrition เท่านั้นเองนะครับก็คือ กินไปเถอะนะครับเพื่อประทังชีวิตนะครับเห็นไหมค่าอาหารขึ้นเหมือนกันแต่ว่าค่า nutrition ไม่เพิ่มนะครับ แต่ถ้าเกิดหาอาหารที่เราชื่นชอบไม่ได้เนี่ยก็กินกินไปเลยครับจะได้ไม่ตายนะอาหารแต่ละชนิดนะครับถูกกระจัดกระจายอยู่ใน map นะครับสามารถกดตัว M ขึ้นมาดูได้นะครับว่า map อยู่ตรงไหนเอ่ออ่ะกว้างใหญ่ขนาดไหนนะครับคุณผู้ชมก็ทำการสำรวจเอาเองนะครับนะเพราะผมคงไม่วิ่งให้ทุกจุดว่าตรงไหนอาหารอยู่ตรงไหนบ้างนะครับส่วนตัวนี้รู้หมดแล้วแหละฮะแต่ว่า สำหรับใครที่ยังไม่ได้เล่นนะครับการผจญภัยด้วยตัวเองก็จะเป็นเรื่องที่สนุกกว่านะครับนะ เอาละครับคุณผู้ชมนะฮะจริงๆก็อาจจบไปแล้วนะครับแต่ผมลืมอธิบายวิธีเกี่ยวกับการนั่งพักนะครับคุณผู้ชมก็อาจจะงงว่าทำไมช่วงนี้ผมพูดแปลกๆนะครับก็คือผมอัดจบไปแล้วนะฮะเอาละมาอธิบายในเรื่องของการนั่งพักนะครับคุณผู้ชมสามารถนั่งพักได้หากเหนื่อยติดบีดหรือว่า หิวเลือดนะครับก็คือการกดตัว R นั่นเองนะครับ และสอบบางตัวสามารถกด spacebar เพื่อกระโดดได้นะครับใช่ฮะ เพิ่งพูดสดเมื่อกี้แหละครับ อ่าเกลียดบักนี้จริงๆ การอยู่ในน้ำนะครับการว่ายน้ำนอกจากการวิ่งแล้วเนี่ยจะทำให้เราเสีย stamina ด้วยแล้วพออยู่ในน้ำนานๆเนี่ยพอ stamina หมดนะครับนอกจากการที่เราจะเสี่ยงต่อการโดนตัวในน้ำง่าไปแดกแล้วนะฮะคุณผู้ชมยังเสี่ยงที่จะเอ่อจมน้ำตายด้วยนะครับเพราะงั้น ถ้าลงน้ำเนี่ยโดยเป็นไดโนเสาร์ที่มี stamina น้อยๆก็แนะนำว่าอย่าลงเลยดีกว่านะครับหรือไม่ก็รีบขึ้นจากมันให้เร็วที่สุดนะครับ ต่อมานะครับอยู่ในเรื่องของ skill พิเศษชิบหายละไม่ไม่ไม่ ไม่ no no Jesus ต่อมานะครับผมจะอธิบายในเรื่องของ skill พิเศษของไดโนเสาร์แต่ละตัวก่อนนะครับนะถ้าคุณผู้ชมถ้าไดโนเสาร์ของคุณผู้ชมมี skill พิเศษคุณผู้ชมสามารถกดใช้ skill พิเศษได้โดยการกดตัว V นะครับอย่างเช่นเจ้าตัวฮิฟิโลโซดอนเนี่ยความสามารถของมันก็คือการขุดรูนะครับ ต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับในการขุดนะฮะแล้วก็ เอ่อเมื่อขุดเสร็จเนี่ยเราจะสามารถเอ่อเข้าไปในรูนะครับเพื่อหลบภัยได้นะครับแบบเหมือนที่กูต้องหลบสไปโนเมื่อกี้แหละฮะแต่ว่าไม่ใช่ทุกจุดที่คุณผู้ชมสามารถขุดได้นะฮะหลังจากที่คุณผู้ชมกดเสร็จแล้วนะครับให้ทำการกด V อีกทีหนึ่งที่หลุมเนาะคุณผู้ชมก็สามารถเข้าหลุมเข้าไปแบบหลบฟาร์มได้นะฮะ ซึ่งถ้าเกิดมีเพื่อนก็สามารถเข้าหลุมเดียวกันได้เหมือนกันนะครับต่อมานะครับอยู่ในทางด้านของการ รวมฝูงกับเพื่อนนะครับหรือการอยู่ในปาร์ตี้เดียวกันนะครับให้คุณผู้ชมกดแพ็คนะครับแล้วก็ทำการตั้งชื่ออะไรสักอย่างก็ได้นะครับ หลังจากนั้นคุณผู้ชมสามารถอินไว้เพื่อนนะครับที่เป็นไดโนเสาร์ชนิดเดียวกันได้นะครับแต่จริงๆมันก็มีวิธีอินไว้เพื่อนที่อยู่คนละสายพันธุ์กับเรานะครับซึ่งผมจะไม่ขอแนะนำแล้วกันนะครับว่าจริงๆมันคือบั๊กของเกมนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากรู้เดี๋ยวอาจจะทำคลิปแยกออกมานะครับซึ่งไดโนเสาร์แต่ละตัวเนี่ยก็จะสามารถ มีสมาชิกในฝูงได้ ตามจำนวนที่มันกำหนดไว้อย่างเช่นเจ้าตัวฮิฟิโลโฟดอนนะครับก็สามารถเต็มได้ที่สิบคนนะครับต่อมาก็อยู่ในเรื่องของการฟาร์ม Ember นะครับคุณผู้ชม ก็ไดโนเสาร์แต่ละตัวนะครับอย่างที่ให้ดูตอนข้างต้นไปแล้วนะครับว่า เอ่อจะมีการได้ Ember ต่อนาทีเนี่ยประมาณเท่าไหร่เท่าไหร่ตอนนี้ผมเล่นมาจนโตเนี่ย ก็ได้เพิ่มมาอีกนะครับ ก็คือ ถ้าเกิดได้เพิ่มจากถ้าเกิด ต่อมานะฮะอยู่ในเรื่องของการฟาร์มตัว Ember บ้างนะครับตัว Ember เนี่ยปกติก็คือเพิ่มทุกๆหนึ่งนาทีหรือว่าห้านาทีอยู่แล้วนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเพิ่มตลอด ทุกๆกี่นาทีนะครับนะแต่ก็คือ ทุกๆที่ทุกๆเวลาช่วงเวลาที่เราผ่านไปนะครับเราจะได้ Ember เพิ่มขึ้นมาตามค่าจำนวน Ember ที่ในตอนนั้นสามารถให้กับเราได้ ก็ในช่วงตรงนี้นะครับถ้าคุณผู้ชมเล่นฟาร์มโตจาก วัยหนึ่งไปอีกวัยหนึ่งคุณผู้ชมจะได้ Ember เพิ่มขึ้นเป็นการบวกเพิ่มพอสมควรนะครับ อย่างเช่น ตอนแรกผมเล่นเจ้าตัวเนี้ยตอนเริ่มเกมมันเนี่ยผมมีประมาณห้าสิบใช่ไหมตอนนี้ผมโตจนเป็น Adult จนจะเข้า Elder เนี่ยผมได้มาเจ็ดสิบห้าอันนี้ได้มาจากทั้งนาทีด้วยแล้วก็การโตเต็มที่ด้วยนะครับการฟาร์ม Ember นะครับไม่จำเป็นต้องรอให้ไดโนเสาร์ของเราตัวนั้นโตแล้วก็ฟาร์มใหม่ เสมอไปนะครับเพราะว่าใน map เองก็ยังมี Ember ให้เราเก็บนะครับซึ่งผู้พัฒนาเนี่ยจะทำการซ่อนไว้ตามจุดต่างๆใน map เนาะก็ ลองออกสำรวจเอาเองแล้วกันนะครับซึ่ง Ember แต่ละก้อนนะครับที่คุณผู้ชมเอ่อที่ผู้พัฒนาวางไว้เนี่ย ก็มีขนาดที่แตกต่างกันเวลาในการเก็บที่แตกต่างกันแล้วก็จำนวน Ember ที่ได้แตกต่างกันนะครับอย่างเช่นก้อนนี้ครับให้เราทำการกด E ค้างไว้สองวินะครับอ่าคุณผู้ชมจะเห็นว่าผมได้ Ember เพิ่มขึ้นมาในจำนวนหนึ่งนะครับ ต่อไปผมจะพาคุณผู้ชมมาดูที่เก็บ Ember ที่แนะนำนะครับถ้าเกิดเล่นคนเดียว หรือว่าเอ่อยังเพิ่งเริ่มเล่นแล้วยังไม่มีไดโนเสาร์ที่สามารถใช้ฟาร์มได้อย่าง เอ่อจริงๆจังๆนะครับ จุดนี้ก็เป็นจุดที่แนะนำนะครับมันกด M ขึ้นมานะมันอยู่ในภูเขาไฟนะครับคุณผู้ชม ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่ฟาร์ม Ember ได้ดีมากๆเพราะว่ามันมี Ember เยอะมากๆเลยนะครับนะ แต่ว่าวิธีการเก็บเนี่ยเราก็ต้อง ปากลัวกันหน่อยนิดนึงนะครับ ถ้าตกลงไปนี่คือตายเลยนะฮะตรงนั้นเหมือนจะมี ไดโนเสาร์ลักไก่นะครับ อยากจะลอง ตกลงมาจากทางปล่องภูเขาไฟซึ่งผมเองก็เคยทำนะฮะซึ่งมันทำไม่ได้นะครับเกมนี้ไม่มี fall damage นะครับแต่ว่า เอ่อผู้พัฒนาครับเขาได้ทำการ เขาเรียกว่าไงอ่ะดัก ดักมักง่ายนะครับอยู่ทางปากปล่องภูเขาไฟเนาะถ้าเกิดโดดลงมาก็คือ ยังไงก็ตายนะครับโดยจุดเอา Ember ที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปเอานะครับในสองที่แนะนำนะครับมีอยู่สองตัวก็คือยกตัวทูดอนกับตัวฮิปซิโลโฟดอนนี่แหละครับนะเพราะว่าตัวอื่นเนี่ยมันกระโดดไม่สูงพอ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชม ที่เพิ่งเล่นเนี่ย แล้วเข้าเซิร์ฟมาเนี่ยก็แนะนำให้มา ฟาร์ม Ember ตรงนี้ก่อนเป็นที่แรกครับผม แล้วพอเราได้ไดโนเสาร์ตัวที่เราต้องการแล้วเนี่ยก็ค่อยไปฟาร์มตรงนั้นต่อ อุ้ย อ่าคุณผู้ชมจะหาสามารถเห็นก้อนใหญ่ๆตรงนั้นได้นะครับนั่นคือเป้าหมายของเรานะฮะต้องใช้เวลาในการกดถึงประมาณหนึ่งนาทีเลยด้วยกัน แนะนำว่าเวลามาเก็บ Ember ให้ กดเป็น Night Vision ไว้นะครับเพราะว่า ผ้าค่อนข้างที่จะแสบตาเลยทีเดียว
I feel good. I knew that I would not.
คุณผู้ชมสามารถไปดูคลิปที่ผมเก็บ Ember ได้ในคลิปเก่าๆที่ผมเล่น Prior Extinction นะครับนะ ต่อมานะครับเรามาอยู่ในด้านของการซื้อของกันบ้างดีกว่านะครับก็ณจุดนี้นะครับคุณผู้ชมไปที่ shop เนาะแล้วก็สามารถเลือกไดโนเสาร์ที่คุณผู้ชมอยากจะเล่นได้เลยถ้าเกิดคุณผู้ชมมี Ember เยอะพอนะครับอย่างเช่นยูไทแรนนัสเนี่ยก็มีอยู่สองร้อยห้าสิบ Ember ในการซื้อนะครับเวลาโตเจ็ดนาที status ก็ประมาณนี้เลยนะครับคุณผู้ชมสามารถเลือกดูไดโนเสาร์ที่คุณผู้ชมอยากจะจับจองเป็นเจ้าของได้เลยนะครับแล้วก็เก็บ ตัว Ember ในการซื้อได้ซึ่งไม่ได้ยากอย่างที่คุณผู้ชมคิดนะครับนะ เมื่อพูดถึงการซื้อแล้วนะครับเราจะไม่พูดถึงการซื้อ เกมพาสก็คงจะไม่ได้นะครับเพราะว่านี่เป็นสิ่งที่หลายๆคนต้องการกันเลยทีเดียวนะครับให้กดไปที่ตรง store นะครับก่อนหน้าเข้าเกมเนาะก็จะมีทั้งได้ Ember บวกนะครับหมายถึงเวลาที่เราเล่นแล้วฟาร์มจนโตเนี่ยเราได้ Ember คูณเท่าไหร่เท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวไปเช็คดูนะครับ Ember เพิ่มขึ้นมาอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ตัวซีรีส์ของ Jurassic Park ต่างๆนะครับซึ่งอนาคตเนี่ยเขาจะเปลี่ยนนะครับ จากตัวเนี้ยนะครับ เอ่อเทอโรดอนนะครับผมอ่านถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเจ้าตัวนี้ ก็จะเป็น Indominus Rex นะครับในตอนนี้นะส่วนเจ้า เอ่อ Arbovenator ตอนนี้ก็จะคือ Indominus Raptor นะครับ Indoraptor นั่นแหละส่วนตัวนี้ก็จะเป็น Jurassic Park ภาคสามนะครับหมายถึงเจ้าตัวสไปโนซอร์ต่อไปก็คือจะเป็นไดนาโม ไททันนะครับนะซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงโมเดลนะครับต่อมาก็คือ Fast Go ก็คือตัวเร็วขึ้นนะครับ Apex นี่คือ game pass ที่คุณผู้ชมจะต้องซื้อนะครับถ้าคุณผู้ชมอยากเล่นไดโนเสาร์ตัวใหญ่ๆอย่างเช่นพวก T-Rex อะไรแบบนี้ในการเข้าเล่นแบบ realism นะครับ และต่อมาก็คือการทำให้อาหารเราลดช้าลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งน้ำทั้งอาหารเลยนะครับ กลับเข้ามาในเกมนะครับยังมีอีกสองอย่างที่คุณผู้ชมสามารถซื้อได้นะครับนั่นก็คือการซื้อ Ember เนาะซึ่งการซื้อแต่ละครั้งเนี่ยเราก็ต้องเสียประมาณสองร้อย Robux นะครับในการได้ สองพัน Ember ซึ่งใครที่ฟาร์มมาสักพักแล้วนะครับก็น่าจะรู้อยู่ดีว่า สองพัน Ember นั้นเป็นการที่โคตรกระจอกงอกง่อยในการหามากนะครับนะเพราะงั้นอ่าอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมไม่แนะนำนะครับต่อมานะครับจริงๆตรงนี้นะครับเมื่อก่อนนะฮะจะมีประมาณสี่ตัวเลือกให้เลือกนั่นคือคูณ หนึ่งจุดห้า คูณสอง แล้วก็ Ember คูณ หนึ่งจุดห้า กับ Ember คูณสองนะครับซึ่งตอนนี้เขาเหลือไว้แค่เอ่อ โตคูณ หนึ่งจุดห้า นะครับ สี่สิบเก้า Robux ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงเอาออกนะครับซึ่งอันนี้มีประโยชน์ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะเร่งโตแล้วก็เร่งเอ่อ ตัว Ember ด้วยนะครับ เอาละฮะหลังจากที่ไปทำการปรับภาพโลนะฮะเพื่อง่ายต่อการมองสิ่งต่างๆมาแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นการพูดถึงการปลดล็อก achievement ต่างๆนะครับในเกมนั่นก็คือ quest ที่ทำให้เราปลดล็อกไดโนเสาร์ตัวนั้นๆนั่นเอง อันแรกเลยนะครับ Colossal เอ่อ Turbo นะครับไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า รางวัลของมันคือการปลดล็อก Argentinosaurus นะครับก็คือเป็นไดโนเสาร์ที่ เรียกว่าโกงที่สุดในเกมแล้วมั้งถึกมากเลยเอาลงยากมากนะครับก็คือเจ้าคอยาวขนาดยักษ์นั่นเอง วิธีได้มานะครับอธิบายง่ายๆเลยนะคุณผู้ชมต้องมีโซโลโพไซดอนนะครับเวลหกสิบนะครับแล้วก็ต้องทำให้มันเป็น Elder ด้วยหลังจากนั้น คุณผู้ชมต้องมีชั่วโมงการเดินนะครับเอ่อเพย์ในเซิร์ฟเวอร์นะครับห้าร้อยนาทีเฮ้ย นี่มันง่ายมากเลยนะคุณผู้ชม เอ่อเพราะว่าที่ผมเล่นตอนนั้นมันต้อง หนึ่งพัน นาทีนะครับ นี่ถือว่า เขา ลดเวลาการฟาร์มให้คุณผู้ชมลงมาเยอะมากนะครับแล้วก็ ตัวนี้ก็คือการเดินนะครับให้ครบสี่ ใช่ไหมสี่ biome นะครับจากเมื่อก่อนมีกี่ biome ไม่รู้ ซึ่ง quest ตรงนี้นะครับสามารถทำได้ง่ายๆเลยนะฮะถ้าเกิดคุณผู้ชมมีโซโลโพไซดอนแล้ว แล้วก็เวลหกสิบแล้วก็เป็น Elder แล้วเวลาเล่นครบแล้วคุณผู้ชมไม่จำเป็นต้องไปเดินให้มันครบเอ่อสี่ทวีปนะฮะสิ่งที่คุณผู้ชมควรทำก็คือ หน้าเข้าเกมคุณผู้ชมไปที่เซิร์ฟไลท์ครับเพราะว่าเซิร์ฟไลท์แม่งมีทวีปเดียว ใช่ฮะคุณผู้ชมจะปลดล็อกอาร์เจนติโนมาแบบง่ายๆ เอามาเล่นกันแบบชิลๆเลยนะฮะ เพราะงั้นไม่ต้องเอาไปเดินสี่ทวีปให้เสียเวลานะครับเพราะว่าตอนนี้พวกผมฟาร์มกันเนี่ยสี่ทวีปแม่งไม่ขึ้นด้วย แล้วก็ต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับเผื่อว่าที่ผมพูดมาเนี่ยมันใช้ไม่ได้แล้วเผื่อทางแอดมินแกทางผู้พัฒนาแกแก้ไขแล้วซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันซึ่งตอนผมฟังผมทำแบบนั้นนะฮะต่อมานะครับเป็น quest ที่ใช้ในการปลดล็อกเจ้าตัวไดโนซูคันนะครับจระเข้ที่เกรียนที่สุดในเกมนะฮะ เพราะว่า damage ในการกัดของมันนั้นสูงมากๆสามารถล้มไดโนเสาร์ภายในหนึ่ง combo ได้แบบง่ายดายเหลือเกิน วิธีได้มานะครับก็คือการฆ่าห้า Adult Dinosaur ก็คือไดโนเสาร์อะไรก็ได้นะครับ ไดโนเสาร์อะไรก็ได้เลยที่โตเต็มที่แล้วห้าตัวด้วยซาโคซูคัสซาโคซูคัสคุณผู้ชมก็สามารถกดทำการซื้อได้นะครับในหน้าเมนูก็เก็บตังค์ซื้อมาเล่นในครบเวลหกสิบนะครับ แล้วก็เล่นให้เป็น Elder สิ่งที่คุณผู้ชมทำได้ก็คือเมื่อก่อนนี้ประมาณยี่สิบห้าตัวนะผมจำไม่ผิดนะ สิ่งที่คนทำได้เลยก็คือเล่นกับเพื่อนฮะ ถ้าเอาตัวฮิปซี่ที่ตัวเต็มที่มาให้กัดนะครับห้าตัวหลังจากนั้นคุณผู้ชมก็ฟาร์ม Ember แล้วก็ไปอัพจนได้หกสิบได้หกสิบเสร็จคุณผู้ชมก็ฟาร์มให้มัน Elder ก็ได้แล้วครับง่ายต่อมานะครับ Adapted Survival นะครับก็คือการอยู่ให้ครบสี่ฤดูนั่นเองนะฮะเพื่อการปลดล็อกเพื่อเป็นการปลดล็อก Ember คูณสองเนาะซึ่งอันนี้ผมไม่ได้ทำนะครับเพราะว่า หนึ่งฤดูในเกมนี่มันนานมากๆเลยนะครับ ต่อมา ก็คือการได้โตคูณสองนั่นเองก็คือการเก็บ Ember ให้ครบหนึ่งล้านนะครับก็ก็ก็ไม่ได้จำเป็นสักเท่าไหร่นะคุณผู้ชมไม่ต้อง ไปรีบทำมันก็ได้นะครับ ต่อมานะครับเป็นการปลดล็อกชานตุงโกนะครับง่ายๆเลยนะฮะก็คือการอยู่กับแมกนาพาเลียสี่ตัวแมกนาพาเลียก็หัวขวานนะครับสามารถซื้อได้ใน shop นะฮะราคาไม่แพงมากเล่นให้มันเวลห้าสิบนะครับแล้วก็เป็น Elder หลังจากนั้นก็อยู่ในฝูงที่มีสี่ตัวจะเป็นหัวตี้หรือไม่เป็นหัวตี้ก็ได้นะครับแค่นั้นก็ปลดล็อกแล้วนะฮะก็ประคับประคองชีวิตจนถึง Elder ให้ได้แล้วก็ ตี้กับเพื่อนแค่นั้นก็ได้แล้วครับนะ ต่อมานูบ้าควีนครับง่ายชิบหายเลยฮะ ซื้อทีเล็กมา ต่อมาเป็น lava moment นะครับคือการที่เราหลังจากที่เราเล่นเอ่อโซโลโพไซดอนเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องเอา เอ่อได้อาร์เจนติโนมาแล้วเนี่ยเราต้องเอาอาร์เจนติโนนะครับไปโดดภูเขาไฟตายเพื่อปลดล็อก skin นะครับ ใช่ครับแค่ skin แต่ว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมเอ่อฟาร์มอาร์เจนติโนหมายถึงปลดล็อกอาร์เจนติโนใน เซิร์ฟไลท์นะครับคุณผู้ชมก็ไม่จำเป็นต้องจำเป็นต้องทำ quest นี้ฮะเพราะว่ามันจะปลดล็อกให้เองเพราะว่าใน เซิร์ฟไลท์มันไม่มีภูเขาไฟ เอาละฮะทั้งนี้ทั้งนั้นนี่ก็น่าจะเป็นทั้งหมดแล้วนะครับที่ คุณผู้ชม น่าจะจำเป็นต้องรู้นะครับในการเล่น Prior Extinction นะครับก่อนจากกันไปนะครับก็ จะเหลือข้อมูลเล็กๆน้อยๆอีกหนึ่งอย่าง นะครับ ที่ผมจะบอกคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมที่รอผมเอ่อเล่นเจ้า map แบบนี้อยู่นะครับสำหรับ เอ่อ Roblox นะครับก็ต้องบอกก่อนเลยว่านี่น่าจะเป็นคลิป สุดท้ายนะครับคลิปสุดท้ายแล้วของ Roblox Prior Extinction นะครับ ในตอนนี้นะเพราะว่า ตัว map จริงๆแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปจะมีการอัปเดตครั้งใหญ่เลยก็ว่าได้นะครับก็คือการอัปเดตโมเดล สาม ดี เข้ามานั่นเองครับตอนนี้คุณผู้ชมก็สามารถเข้ามาลองเล่นกันได้นะครับที่ เอ่อ Prior Extinction นะครับ Revamp DEMO ตรงนี้ก็จะเป็นทั้ง map ใหม่นะเสาโมเดลใหม่ให้คุณผู้ชมได้ลองเล่นนะครับผมก็จะรอจนมันอัปเดตตัวนี้ มาก่อนนะครับผมถึงจะ มาเล่นให้คุณผู้ชมดูนะครับเดี๋ยวก็จะเข้าไปดูให้ดูนะครับว่าตอนนี้มีอะไรอัปเดตมาบ้างแล้ว นะครับ ก็จะได้เห็นเจ้าตัว ที่มาแทนอินโดมินัสเล็กด้วยนะครับส่วนเจ้าตัว เอ่อ เจ้าตัวแทนอินโดแรปเตอร์กับแทน จูราสสิกพาร์คภาคสามสไปโนนะครับก็ยังไม่มาเนาะ นะครับคุณผู้ชมจะสามารถเห็นได้ว่าทางด้านขวาของเราจะมีหลายอย่างให้คุณผู้ชมได้เลือกเลยนะครับคุณผู้ชมก็สามารถเลือกดูได้นะครับ จะให้ดูคร่าวๆนะครับก็จะเป็นในตัวของเจ้า เอ่อ T-Rex โมเดลใหม่แล้วกันเนาะ สามารถกดได้เลยนะเดี๋ยวมันจะเด้งให้อันนี้ก็ตั้งแต่ตัวลูกนะครับ อ่าดูโมเดลซะก่อนนะครับ นี่มีความ smooth นะครับ สาม ดี ผมว่ามันสวยมากเลยนะ โอ้เขามีการทำแบบพวกภาพไว้ให้ด้วยเหรอ ผมไม่รู้ว่าไอ้ตรงนี้มันทำได้จริงหรือเปล่านะครับ เป็นทีเล็กกำลังกิน เอ่อโปรโตเซราทอปนะฮะ ซึ่งทีลูกทีเล็กนะครับในอนาคตที่จะวิ่งเร็วมากนะครับแล้วก็ พอเริ่มโตนะครับ เอ่อ anatomy ร่างกายก็จะต่างไปนะครับเดี๋ยวไปเทียบกับเจ้าทีเล็กตัวนี้น่าจะโตเต็มวัยผมคิดว่า อันนี้ก็เทียบกับอาร์เจนติโน่เนาะ นะก็จะเห็นได้ว่า โมเดลต่างกันมากนะครับไอ้นี่คอยังเป็นปล้องๆอยู่เลยอันนี้เป็น สาม ดี นะฮะ สามารถกดทุกอย่างได้เหมือนกับเอ่อ ในเซิร์ฟหลักนะครับและเอ่อผมลืมบอกคุณผู้ชมไปนะครับกดคลิกเป็นโจมตีใช่ไหมสามกับสี่ก็เป็นโจมตีเหมือนกันนะครับแต่จะเป็นการโจมตีพิเศษนะกดห้า เป็นการร้องได้นะครับห้าหก หกมันเอากูแน่เลย ห้าหกเจ็ด นะครับเป็นการร้องมาดูเจ้าเทอโรดอนโตซอรัสดีกว่านะครับนี่เป็นไฮไลท์ ของคลิปนี้เลยก็ได้นะครับที่อนาคตจะเข้ามาผมจะไม่ให้ผมจะไม่ให้ดูวัยเด็กวัยเอ่อวัยรุ่นหรือว่าไอ้นี่ผมจะให้ดูวัยโตเต็มวัยเลยนะครับ ซึ่งมันโคตรเท่ ซึ่งผมรู้สึกว่าโมเดลเขายังทำไม่เสร็จนะครับยังดูเป็นแบบดินน้ำมันดินน้ำมันอยู่สำหรับสีของมันเนาะ อ่า อันนี้ก็จะมาแทน ไอเร็ก ในอนาคตนะครับ กัดธรรมดานะครับ กดสามตบกดสี่ตบซ้ายตบขวานั่นเองครับ นะ โคตรเท่นะครับแล้วก็เสียงที่โหยหวนนี้ โคตรเท่โคตรน่ากลัวนะครับแล้วก็ เคนโท นะ เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาจะค่อยๆนะครับ เปลี่ยนมาเป็นโมเดล สาม ดี ผมคิดว่าน่าจะทำให้เสร็จสักประมาณ อืมหลายตัวอยู่แหละ แล้วค่อยอัปเดตทีเดียวหรือไม่งั้นเขาก็คงจะรอทำเป็นโมเดล สาม ดี ทั้งหมดนะครับ แล้วก็อัปเดตทีเดียวเนาะ เสียดายเกมนี้ไม่มีล็อกเมาส์นะฮะ หมายถึงวิ่งไปตามทางที่หันนะครับเราต้องกด W A S D เอาเอง แล้วก็ตัวที่ไม่ได้เข้าใน เซิร์ฟหลักด้วยนะครับ นั่นก็คือ เจ้า Concavenator นะครับแล้วก็อนาคต เดี๋ยวจะมี เจ้าแพ็กคีมาด้วยนะครับ อ่ะเจ้าฉลามบกนี่เอง กด N เป็น Vision เหมือนเดิมนะฮะ ตัวนี้วิ่งเร็วมากนะครับ ก็ เฝ้ารอครับอย่างใจจดใจจ่อแล้วก็ เห็นได้ชัดเลยว่าแมป เขาคงตั้งใจทำให้ใหญ่กว่าเดิมนะฮะ ทีนี้หน้าตาของแมปก็จะ ไม่เหมือนเดิมละ ก็ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ตั้งตาดูคลิปนี้นะครับใครที่เล่นเป็นอยู่แล้วแล้วมาดูนี่ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่มาดูกันนะฮะคิดถึงทุกคนครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ